ประโยชน์ของผักบุ้ง สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับลุงผอเหมือนเช่นเคยนะครับ พบกันเช้านี้นะครับ ลุงผออยู่ที่ แปลงสวนป่าลุงป้าผอแปลงที่2นะครับ บรรยากาศ สายๆอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วลุงผอออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้านะครับ ช่วงนี้นะครับ ฝนอาจจะทิ้งช่วงไปบ้างนะครับ ลุงผอก็เลยถือโอกาสนะครับ มา ใช้กระบวยตักน้ำนะครับรดต้นไม้นะครับ ที่ลุงผอปลูกซ่อมที่แปลงสวนป่า นะครับ แล้วก็นึกขึ้นได้นะครับว่าที่แปลงสวนป่าของลุงนั้นนะครับ มีผักบุ้ง เต็มพื้นที่นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับคงจะได้พูดถึงประโยชน์ของผักบุ้งนะครับ ที่แปลงสวนป่านะครับ วันนี้ก็อาจจะพูดถึงประโยชน์ของผักบุ้งสัก2อย่างเดี๋ยวตามลุงผอมาดูกันครับ เพื่อนๆครับเช้านี้นะครับลุงผอออกมาที่แปลงสวนป่านะครับ พร้อมด้วยต้นกระท่อมนะครับ2ต้นนะครับ วันนี้นะครับก็นำต้นกระท่อมนะครับ มาปลูกเพื่อการศึกษาเรียนรู้นะครับ ไม่ได้ ปลูกเพื่อประโยชน์ทางสมุนไพรหรือปลูกเพื่อจะเก็บใบขายนะครับ แต่ว่าต้องการจะเอามาศึกษาทดลองนะครับเขาบอกว่าพืชกระท่อมนะครับ เป็นพืชที่อยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำได้นะครับ ซึ่งแปลงสวนป่าลุงป้าผอก็นะครับ แปลงนี้นะครับก็เป็นการพัฒนานะครับ จากแปลงนาให้เป็นแปลงสวนป่านะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ ชุ่มนะครับ ชุ่มน้ำเช่นกันนะครับ นี่บริเวณนะครับคันล้อมนะครับ ซึ่งลุงผอขุดคันล้อมไว้นะครับ ต้นไม้ที่อยู่เป็นจุดๆบนคันล้อมนั้นนะครับ ก็เป็นไม้ที่ลุงปลูกไว้นะครับ บนคันล้อมนะครับ เป็นไม้แนวเขตก็คือต้นตะเคียนทองครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ ต้องการจะพูดถึงนะครับ ผักบุ้งนะครับ ที่แปลงสวนป่านะครับ ของลุงผอนี่แหละครับ เต็มพื้นที่ครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ อย่างที่ บอกเพื่อนๆเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าเดิมนั้นนะครับ เป็นแปลงนานะครับ ลุงผอก็ให้เพื่อนเกษตรกรเช่าอยู่เป็น10 ปีเหมือนกันนะครับ หลังจากเกษียณอายุราชการนะครับ ก็มานะครับบอกเลิกนะครับ คนเช่านานะครับ แล้วก็นำมาพัฒนาเป็นแปลงสวนป่านะครับ แล้วก็พบว่านะครับ และพบว่านะครับที่แปลงสวนป่าของเรานั้นนะครับ เมื่อขุดร่องนะครับ ขุดร่องน้ำนะครับ แล้วก็มีการปลูกต้นไม้ไปแล้วเนี่ยนะครับ พื้นที่นะครับเต็มพื้นที่เลยนะครับ เรียกว่าแทบจะบอกว่า 100%เลยก็ได้นะครับ ก็เต็มไปด้วยผักบุ้งนะครับ เป็นผักบุ้งนานี่แหละครับ ผักบุ้งพื้นบ้านนะครับ ซึ่งลุงก็นะครับไม่ได้ใช้ยาฉีดนะครับ หลังจากลุงมาทำแปลงสวนป่านะครับ ลุงก็เป็น เกษตรกรนะครับ เต็มตัวแล้วนะครับ ใช้งานปลูกสวนป่าปลูกป่านี่แหละครับ ปลูกต้นไม้ปลูกป่านะครับ เป็นงานอดิเรกของผู้สูงวัยหลังจากเกษียณอายุราชการแล้วก็นะครับ การทำเกษตรของลุงผอนั้นนะครับ หลีกเลี่ยงนะครับ แล้วก็ปฏิเสธสารเคมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยา กำจัดวัชพืชนะครับ หรือว่ากำจัดแมลงนะครับ ลุงผอก็หลีกเลี่ยงนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ประโยชน์ของผักบุ้งนะครับ เท่าที่ลุงสังเกตเห็นนะครับ ประมาณ 2 ปีเนี่ยนะครับ ผักบุ้งนะครับ ประโยชน์อย่างแรกนะครับ ต้องถือว่าเป็นพืชอาหารนะครับ เป็นพืชอาหาร ตรงนี้ครับต้องถือว่าเป็นแหล่งอาหารของชุมชนเลยทีเดียวนะครับ ล้อมรอบนะครับ ก็จะเป็นอะไรครับ เป็นแปลงนาของเพื่อนเกษตรกรนะครับ แล้วก็นะครับ บริเวณนะครับ แปลงสวนป่าของเราก็จะมีผักบุ้งเต็มพื้นที่อย่างนี้ครับ ก็กลายเป็นแหล่งอาหารของชุมชนนะครับ ได้มาอาศัยเก็บยอดผักบุ้งนะครับ ไปประกอบอาหารก็ถือว่านะครับ เราก็ยินดีแล้วก็เต็มใจนะครับ ที่จะให้แปลงสวนป่าของเรานั้นนะครับ เป็นแหล่งอาหารนะครับของชุมชนด้วยนะครับ แล้วประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับของ ผักบุ้งนะครับ ที่ลุงสังเกตดูนะครับ จะพบว่านะครับ ผักบุ้งนั้นนะครับ กลายเป็นอะไรครับ พืชคลุมหน้าดินได้เป็นอย่างดีนะครับ บริเวณที่มีผักบุ้งนะครับ เราสังเกตนะครับ เปรียบเทียบกับ โซนที่นะครับ หรือว่าบริเวณที่ไม่มีผักบุ้งขึ้นนะครับ จะพบว่า พื้นที่ที่มีผักบุ้งนะครับ ขึ้นปกคลุมนั้นนะครับ จะมีความชุ่มชื้นนะครับ ในช่วงของฝนทิ้งช่วงหรือในฤดูแล้งนะครับ บริเวณ ใต้ล่างนะครับ ของผักบุ้งก็ยังอะไรครับ มีความชุ่มชื้นอยู่ระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ นี่ครับสภาพของแปลงสวนป่านะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ลุงผอ.มาพูดถึงประโยชน์ของผักบุ้งย้ำอีกทีนะครับ วันนี้พูดถึงประโยชน์ของผักบุ้ง2อย่างก็คือ1เป็นพืชอาหารนะครับ แล้วก็2นะครับเป็นลุงใช้เป็นพืชคลุมดินนะครับเนี่ยครับ ลุงก็ได้นำนะครับ กล้าไม้นะครับ ซึ่งได้รับแจกจากศูนย์เพาะชำกล้าไม้ชัยนาทนะครับ เอามาปลูกนะครับเนี่ยครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นต้นตะเคียนทองนะครับ หรือว่าตรงนี้นะครับก็เป็นต้นมะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานี แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้นอะไรครับ มะค่านะครับเนี่ยครับก็จะปลูกกันไว้แบบนี้ครับ พื้นที่นะครับแปลงสวนป่าแปลงนี้นะครับลุงพัฒนานะครับ มานะครับ2 ปีนะครับ ปีแรกพอทำนะครับ ขุดคันล้อมไม่เสร็จนะครับ น้ำก็ท่วมนะครับ น้ำบ่าทุ่งเข้ามาท่วมแปลงสวนป่าของเรา นะครับ หลังจากซ่อมก็ เสร็จนะครับ ถึงฤดูฝนนะครับ เมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ปีที่ผ่านมาก็น้ำท่วมอีกนะครับ เป็นปีที่2นะครับ ก็จะพบว่าต้นไม้ของเรานะครับ ไม่ได้ตายทั้งหมดนะครับนี่ครับ ถามแฟนพันธุ์แท้นะครับ ลองดูสิครับว่านี่คือพืชที่เหลืออยู่นะครับ เนี่ยครับ พืชหรือต้นไม้ที่เหลืออยู่นะครับลองถามแฟนพันธุ์แท้นะครับ ว่านี่คือต้นอะไรนะครับเนี่ยครับรอดจากน้ำท่วมนะครับขณะนี้นะครับ เดือนอะไรครับวันที่2กรกฎาคมนะครับ ก็เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ก็ผลิใบอ่อนออกมานะครับ หรือแม้แต่ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็เนี่ยครับ ถามหาแฟนพันธุ์แท้เหมือนกันนะครับ แฟนพันธุ์แท้นะครับ ไม้ป่านะครับ ลองทายดูนะครับว่าเป็นต้นอะไร เดี๋ยวให้ไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็รอดอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ก็รอดมานะครับจาก ภาวะน้ำท่วมนะครับ เมื่อฤดูฝนที่ผ่านมานะครับนี่ครับสภาพของแปลงสวนป่าของลุงนะครับ ต้องถือว่าเริ่มพัฒนาแปลงนะครับ ปีนี้เป็นปีที่2ที่ลุงผอ.เริ่ม นะครับ เข้ามาพัฒนาแปลงนาให้เป็นแปลงสวนป่านะครับ ก็เป็น ผืนป่าผืนเดียวนะครับ ที่ล้อมรอบไปด้วยแปลงนานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่า เราอยู่อะไรครับ ชิดติดกันเราก็อยู่กันแบบกัลยาณมิตรนะครับ นี่ก็ต้นไม้ที่เหลืออยู่เหมือนกันนะครับ ที่รอดจากน้ำท่วมมานะครับ ก็ บรรยากาศเช้าๆอย่างนี้ครับลุงผอ.ก็ได้มานะครับ ออกกำลังกายโดยการตักน้ำนะครับ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วได้ประโยชน์ด้วยนะครับ บ้านลุงผอ.ก็อยู่ใกล้สนามกอล์ฟนะครับ ไม่ต้องไปตีกอล์ฟนะครับ ไม่ต้องไปตีกอล์ฟไม่ต้องไปฝึกวงสวิง ก็ถือโอกาสนี่แหละครับ ใช้กระป๋องรดน้ำนะครับ แทนนะครับ ไม้กอล์ฟนะครับ ฝึกวงสวิงซ้ายขวาได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลุงผอ.จะพาไปดู ต้นไม้ที่รอดจากอะไรครับ น้ำท่วมนะครับ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศของผักบุ้งนะครับ ที่ ทุ่ง แปลงสวนป่าลุงป้าผอ.ครับ ก็เป็นแบบนี้ครับ เขียวขจีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันใกล้ๆอีกครั้งนะครับ เพื่อนๆครับนี่ก็เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ รอดนะครับรอดตายจากน้ำท่วมนะครับ ในช่วงฤดูฝนปีที่ผ่านมานะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ถือว่าแตกยอดใหม่สวยงามทีเดียวครับนี่ครับต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็เป็น ไม้นะครับ ที่ลุงนำมาปลูกที่แปลงสวนป่าปลูกเพื่อการอนุรักษ์ครับ นี่คือต้นไข่เน่านะครับ เพื่อนๆครับนี่ครับต้นไข่เน่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ครับ เช้าๆนะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกไว้ช่วงแรกนะครับว่านำต้น กระท่อมนะครับ มาปลูกที่แปลงสวนป่า2ต้นนะครับเนี่ยครับ อุปกรณ์ในการออกกำลังกายเช้านี้นะครับ แทนไม้กอล์ฟนะครับ ฝึกวงสวิงซ้ายขวานะครับเนี่ยครับใช้กระบวยตักน้ำเนี่ยนะครับ ก็เอามาตักน้ำรดน้ำต้นไม้นะครับ ที่เราปลูกไว้ อันนี้ก็จะเป็นต้นประดู่นะครับ ที่นำมาปลูกนะครับ เนี่ยครับ จุดขาวๆดำๆนะครับ คือ ปักหมุดนะครับตำแหน่งต้นไม้ที่เราสวนป่าของเรานะครับ ก็เป็นบรรยากาศแล้วนะครับช่วง ได้บอกถึงประโยชน์นะครับ ที่ประโยชน์ของผักบุ้งนะครับ ที่แปลงสวนป่าของ ลุงผอ.นะครับ ก็อย่างที่บอกไว้สักครู่ครับ สรุปกันว่า ลุงมองว่านะครับผักบุ้งนะครับก็เป็นพืชอาหารเป็นแหล่งอาหารของชุมชนนะครับ และในขณะเดียวกันก็นะครับเป็นพืชคลุมดินให้เราเป็นอย่างดีครับนี่ครับ ก็เรื่องดีๆนะครับ เช้านี้นะครับมอบประสบการณ์ของลุงนะครับ เป็นบทเรียนให้กับเพื่อนๆ หรือว่าต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็เป็นต้นพะยูงนะครับ ที่นำมาปลูกไว้นะครับ จุดดำๆตรงนี้ครับ แถวนี้จะเป็นแถวที่ลุงผอนะครับนำต้นพะยูงมาปลูกซ่อมนะครับ ก็ครับ อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เรื่องราวดีๆนะครับ มอบประสบการณ์ของลุงนะครับ เป็นบทเรียนให้กับเพื่อนๆนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเพจสวนป่าลุงป้าผอ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับสวนป่าลุงป้าผอวันนี้นะครับ สายๆอย่างนี้นะครับ ก็คงต้องกล่าวลากับเพื่อนๆนะครับ เช้านี้นะครับ ด้วยคำว่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ